ค่ะเนื่องในโอกาสวันแม่นี้นะคะ จึงอยากใช้โอกาสนี้ในการกล่าวอวยพร ขอบคุณแล้วก็ขอโทษคุณแม่สำหรับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ทำให้หนูเกิดมา แล้วก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่คอยอบรมสั่งสอนตักเตือนในสิ่งที่หนูผิดค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากจะขอโทษคุณแม่นะคะสำหรับสิ่งต่างๆที่หนูได้ทำไม่ดี เถียงแม่บ้าง ทะเลาะกับแม่บ้าง ดื้อกับแม่บ้างนะคะ ก็อยากจะถือโอกาสนี้ในการที่จะมากล่าวขอโทษคุณแม่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอโอกาสนี้นะคะ ในการกล่าวอวยพรคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ทั้งกายแล้วก็ใจ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีอายุยืนนานอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ หนูอยากจะใช้โอกาสนี้ ในการบอกสิ่งนี้กับแม่ค่ะ เพราะว่า บ้านหนูนะคะ ครอบครัวหนูนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยบอกรักกันค่ะ ก็อยากจะบอกว่า รักแม่มากๆนะคะ มีแม่คนเดียวนะคะ ก็อยากจะบอกว่ารักแม่มากที่สุดในโลกค่ะ